ถ้ารวมๆแล้วน่าจะประมาณ ห้าแสน ได้นะเหมียวว่านะ เราก็จะเขียนอย่างเงี้ย เราปริ้นกระดาษอย่างเงี้ยมาเยอะมากๆ แบบเป็นปึกเลยอะคุณรู้ศัพท์แค่ เอช เอส เค สาม ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แล้ว 大家好欢迎大家来到หมี่เกี๊ยว Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ตามสัญญาที่บอกไว้เลยว่าจะมาเล่าวิธีการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเอง จนได้รับทุนสอบ เอช เอส เค ผ่าน แล้วได้รับทุน ซี ไอ เอส หนึ่งปีเต็ม ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญแล้วตื่นเต้นขนาดนี้ เออ ฉันจะตื่นเต้นทำไมก่อน เพราะว่าทุนเนี้ยให้ทั้งค่าเทอม ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญให้ค่าหอด้วยค่ะ อืม ถ้ารวมๆแล้วน่าจะประมาณ ห้าแสน ได้นะเหมียวว่านะ อ่ะเหมียวจะมาเล่าชีวิตประวัติเริ่มต้นก่อน เผื่อว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ เราเนี่ยเรียนภาษาจีนครั้งแรกเมื่อประมาณอายุ สิบห้า มสาม ได้มั้ง ทุกคนน่าจะเรียนเหมือนกันก็คือพวกเปอร์เพอร์เมอร์เฟอร์ หรือว่า你好老师我爱你ก็คือศัพท์บ้านๆที่ทุกคนรู้กัน แต่ว่าไม่รู้วิธีการว่าจะเอาไปประกอบคำเนี่ยแล้วไปพูดยังไงได้บ้าง ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น และเราก็ทิ้งช่วงระยะเวลามาระดับเยอะๆเลย เพราะว่าตอนป.ตรีเราก็เรียนสายวิทย์ เรียนที่บางมดนะป.โทเราก็เรียนที่ เอ แบค เรียนบริหารไม่เกี่ยวกันเลยจ้ะ แล้วฉันมาจีนได้ยังไง คือต้องบอกก่อนว่าเอ่อพอเราทำงานไปเรื่อยๆ ส่วนตัวเองเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่เพียงพอที่เราจะเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษมากๆ เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะเรียนภาษาจีนไม่ได้ เพราะด้วยความที่คำว่าเป็นภาษา แต่เมื่อมารู้จักมัน เฮ้ยแก ภาษาจีน ไม่ต้องใช้เทนส์จ้า เราก็แบบ เออ เราว่าเราน่าจะรู้เรื่อง เหมือนแบบเราอยากแค่คุยถามตอบ ใช้ชีวิตประจำวันกับคนจีนได้แล้วว่า มันก็พอแล้วสำหรับตัวเอง เราก็เลยลองดูสักตั้งหนึ่ง ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะมาเรียนด้วยตัวเอง ก็คือจ่ายเงินเอง มาจะมาเรียนที่หางโจว เพราะว่าอยากใกล้กับเซี่ยงไฮ้ แต่ไม่เอาแพง แพง เซี่ยงไฮ้แพงมากตอนนั้นที่คิด ก็เลยจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าโชคก็ไม่เข้าข้างดิฉันจ้า ก็คือปิดโควิด มันก็เลยทำให้ระยะเวลาของตัวตัวเองเนี่ยที่จะมาจีนน่ะล่วงเลยไปสองเกือบสามปีจนถึงได้มาตอนนี้ ซึ่งอีระหว่างทางเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวดูซีรีส์ไปจ้ะ ก็คืออย่างอย่างเป็น inspiration ให้กับเราว่าแบบเอ้ยครั้งหนึ่งเราจะต้องมาเหยียบแดนมังกรฉันจะอยากมาเจออย่างอย่างซึ่งจริงไม่จำเป็น แต่ว่ามันก็คือแรงบันดาลใจทำให้เราได้มา มาเรียนภาษาจีนให้แบบเข้มข้นขึ้นอะไรขึ้น อ่ะ เข้าเรื่องว่าเราฝึกยังไง จริงๆอ่ะเหมียวไม่ได้จ่ายเงินเลยสักกระบาท นอกจาก นอกจากไปสอบ เอ เอส เค สาม ตอนนั้นไปสอบ เอ เอส เค สาม แล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องทุนเลย แต่ว่าเหมียวอะเริ่มต้นจากการที่เหมียวอะฝึกดูจาก YouTube หาเลยว่า เอช เอส เค หนึ่ง คืออะไร แล้วก็ใช้ศัพท์เนี่ยกี่คำ เริ่มเหมือนทุกคนก็คือเริ่มจากการคัดแบบโง่ๆเลย ก็ไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะ ก็เริ่มคัดคัดไป คัดจนข้อศอกตรงเนี้ยด้าน แบบทุกคนน่าจะคัดแล้วก็ดำเหมือนกัน ซึ่งถามว่าปัจจุบันเรียน เอส เค ห้า อยู่ต้องคัดไหม ก็ยังจะต้องคัด แล้ว เอส เค ห้า ก็คือยากแบบ <gasps> โอ๊ยร้องไห้ ยากตาแตกไปเลยนะ แต่ว่าตอนที่เหมียวเริ่มต้นของการคัด เอส เค หนึ่ง เอส เค สอง เงี้ย มันคือทำแบบนี้ พอดียังมีข้อมูลไว้อยู่บ้าง ต้องขอบคุณแฟนเพจ ขอบคุณเพจปั๊มภาษาจีนด้วยนะ เพราะว่ามันคือเขาว่าไอเดียดีมากๆสำหรับเหมียวนะ ก็คือเขาเขียนเริ่มต้นทุกตัวอักษรเลยนะคะ ว่า เอส เค หนึ่ง คืออะไร มีตัวอักษรอะไรบ้าง แล้วก็เหมียวก็จะเขียนตัวพินอินอยู่ด้านข้าง แล้วก็ค่อยเขียนเป็นตัวแปลภาษาไทยลงไป ก็คือจะเป็นสามอันลงไป อย่างสมมติว่าเราเริ่มเก่งไปเรื่อยๆ เราก็จะเขียนอย่างเงี้ย เราปริ้นกระดาษอย่างเงี้ยมาเยอะมากๆ แบบเป็นปึกเลยอะ เพื่อจะได้จำได้ว่า เอ้ย มันเขียนแบบนี้นะ แปลแบบนี้นะ เออ แล้วเราก็เริ่มจำ เริ่มเข้าใจกับภาษาของเขาอะมากขึ้น แล้วก็รู้เรื่องขึ้นนะคะ แล้วพอเราเริ่มมีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มไปที่ข้อสอบ เวลาสอบของ เอส เค เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสาม part ก็คือ part ฟัง ฟัง แล้วก็ part อ่าน แล้วก็ค่อยเป็น part เขียนใน เอส เค สาม เราก็เริ่มคัด เริ่มคัด คัดเยอะๆ วันหนึ่งเนี่ย โอ้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าสลับกับการดูซีรีส์ เออ มัน มันช่วยได้นะ เหมือนแบบ เออ เราก็จะได้จำได้ว่าเขาพูดประมาณนี้ แบบนี้อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย พอเราคัดไปเรื่อยๆ และเราอ่ะอยากฝึกเพิ่ม skill ไปเรื่อยๆ เราก็จะเอาศัพท์ เอส เค สอง มา ศัพท์ เอส เค สาม มา ซึ่งแต่ละระดับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ ระดับที่สอง สามร้อย แล้วก็มาเป็น หกร้อย ซึ่งปัจจุบันน่ะ มีถึง เอส เค เก้า แล้ว เจ็ดถึงเก้า แต่ว่ายังไม่ได้ใช้แบบ Official ก็คือยังแบบเป็นทดลองอยู่นะ แต่ถามเหมียวส่วนตัวเหมียวว่าการที่คุณมาเรียนที่ประเทศจีนน่ะ คุณรู้ศัพท์แค่ เอส เค สาม ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แล้ว ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ว่าถ้าเกิดแบบยังไม่รู้อะไรเลย ก็ ก็ทำแบบเหมียวก่อนก็ได้ ค่อยเป็น ค่อยไป แล้วก็ลองสนาม ลองทำข้อสอบเก่าเยอะๆ ข้อสอบเก่าไม่ต้องเสียเงินเหมือนกันนะ <laughs> หาโหลด หาโหลดฟรีเอาใคร ใครอยากได้ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ ไว้เดี๋ยวจะมามาหาให้ว่าแบบเอ้ยยังมีอยู่หรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่าการที่เราเริ่มต้นจากความชอบก่อน และเรารู้ว่าเราอยากเรียนภาษาจีนเพื่ออะไร เฮ้ยอยากดูซีรีส์ให้รู้เรื่องขึ้น อยากคุยกับคนจีนรู้เรื่องขึ้น อยากทำธุรกิจ หรือว่าอยากไปเที่ยวแล้วเข้าใจมากขึ้น ก็จะช่วยตอบโจทย์ให้กับใครหลายๆคนได้ดีขึ้น แล้วที่สำคัญในการเรียนภาษาจีนหรือหลายๆภาษาเลยก็คือการคุย การคุยกับคนจีน หรือว่าคุยกับคนอื่นน่ะ ทำให้เรา ได้ภาษาได้ดีขึ้น เพราะตอนนี้เหมียวอยู่จีนมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว เราได้คุยทุกวันเลยกับคนจีนเหมือนแบบออกไปเราก็จะเห็นศัพท์ เราก็จะคุยได้มากขึ้น เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น แต่ว่าอย่างตอนที่อยู่ไทยอย่างเงี้ย เราก็เรียนผ่าน YouTube ใช่ไหม เราก็เรียนผ่านเหล่าซือผ่านออนไลน์อะไรเงี้ย พอเรียนเสร็จเราออกมาข้างนอก ออกจากนอกห้อง ออกจากกรอบของคอมพิวเตอร์ เราก็คุยภาษาไทย เราก็เจอทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมด แต่พอเรามาอยู่ที่เนี่ย เราได้ใช้ชีวิตแบบคนจีน คุยกับคนจีน ซึ่งมีความแตกต่างเยอะมากๆ แบบเหมียวเป็นคนกินเนื้อหมู เหมียวไม่กินเนื้อ ไม่กินเนื้อวัวอย่างเงี้ย เวลาไปถามเขาอย่างเงี้ย ก็แบบ เขาก็จะไม่พูดว่านี่คือเนื้อหมู เขาจะพูดเป็นชื่ออื่น ต้าผายอย่างเงี้ย ต้าผายก็คือเหมือนซี่โครงหมูอ่ะ แล้วก็เอาไปเอาไปทอด แต่เป็นทอดแบบเปื่อยๆของคนจีน ก็ก็คือจะไม่มีคำว่าจูโร่ ไม่มีคำว่าหมูที่เราเรียนกัน เวลาไปถามเขาก็จะต้องถามว่า อันเนี้ยคือเนื้อหมูใช่ไหม เออ แล้วก็แบบ เฮ้ย มันคือมันเป็นศัพท์ที่ ไม่ได้มีในคลังศัพท์ แต่มันเป็นศัพท์ที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอเวลามาใช้จริงเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่าง ก็เลยอยากจะแนะนำน้องๆ ใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาจีน และอยากได้ทุน อยากลองใช้ชีวิตที่เมืองจีน แบบฟรีๆ แนะนำให้เริ่มแบบเหมียวก่อนก็ได้ ก็คือค่อยเป็นค่อยไปแต่ละ step แต่ละ step แต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่า เฮ้ย ผ่านไปสองเดือนเนี่ย เราจะได้ศัพท์กี่คำ ผ่านไปเท่านี้ เราจะรู้ได้เท่านี้แล้ว อะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเริ่มแบบนี้ เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าเราไม่มี deadline ให้ตัวเองอ่ะ มันก็จะค่อนข้างยาก อย่างเหมียวอ่ะ ถ้าเหมียวไม่มี deadline ให้ตัวเอง เหมียวว่ามันก็ยากเหมือนกัน แต่เหมียวอ่ะใช้เวลาแค่ประมาณ สองสาม เดือนก็สอบ เอ เอช เค สาม ผ่านแล้ว ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กำลังใจสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่า แก พี่เหมียว ฉันไม่มีทุน แล้วฉันจะสามารถคุยกับคนจีนรู้เรื่องหรือเปล่า หรือว่าฉันจะสามารถมาใช้ชีวิตที่เมืองจีนได้หรือเปล่า ก็ตอบเลยว่าสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะ และเจอกันในคลิปหน้าจ้า